สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้เราจะหัด ฝึกนะครับผม ฝึกโอบบุญและแม่ใบเตยเข้าโรงเรียนนะครับผมการเป็นรถพ่วงนะครับผมฝึกเป็นรถพ่วงแม่ลูกนะครับผม อันนี้อุปกรณ์ของเราเชือกของเรานะครับผม เข้าโรงเรียนวันนี้เข้าโรงเรียนนะครับผม มาดูสองแม่ลูกจะเป็นอย่างไรนะครับผม การเป็นรถพ่วงครั้งแรกนะครับผม เราต้องฝึกนะครับผมความจำเป็นมากๆเลยเวลาเรา ออกไปเที่ยวข้างนอก คือถ้าเราไม่ผูกเชือกเนาะ โอบุญอาจจะวิ่งไป ตกท่อระบายน้ำอาจจะวิ่งเข้าสวนเข้าบ้านเขาอาจจะไปเหยียบแก้วเหยียบรถน้ำแล้วนะครับผม อาจจะกลัววัวตื่นสัตว์เลี้ยงเนาะด้านนอกนะครับผมตื่นไก่ตื่นอะไรเนาะนะครับผม เราต้องพ่วงเชือกนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะ พาน้องออกไปเดินข้างนอกเราต้องหัดพ่วงเชือกเดิน เดินในคอกก่อนนะครับผมฝึกก่อนเรียนรู้ก่อนนะครับผม เรียนรู้ก่อน นี่อุปกรณ์ของเราก็คือ อันนี้เชือกของแม่นะครับผม <laughs> เชือกของแม่เอาใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนเลย มาดูนักเรียนของเรา นักเรียนของเราจะง่ายหรือเปล่านะครับผม อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะครับผม มาดูใกล้ๆนะครับผมมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนะครับผม เดี๋ยวเตยเดี๋ยว เตยอย่า เฝ้าอย่าเฝ้าลูกหลานอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าลูกหลาน นักเรียนของเรานั่งรอเลยตอนนี้ นักเรียนของเรา ยืนรอเลย ไหนโอบบุญเดี๋ยว มาลูกหลาน มาเดี๋ยวจะได้ไปเที่ยว โลกภายนอกต้องหัดใส่เชือกโอบบุญลูกนักเรียนของเรานิ่งมากเลยตอนนี้ โอ้โหนิ่งมาก นี่นักเรียนของเรานิ่งมากเลยตอนนี้ ถอยออกถอยอีกถอย ไม่เต้ยถอยมา ถอยมาลูก ผูกปุ๊บนี่ ผูกไว้ เดี๋ยวปลดใบเตยก่อน ตอนนี้เรา ผูกเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาน้องเดินอ้อมๆนี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนักเรียนของเรา <laughs> คุณแม่มือใหม่นะครับผม กับเด็กน้อยวัย1 เดือนกับ27 วันนะครับผม มา มา มาไปมามา เฮ้ยทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยว มามามา มานี่เร็วมามา มาลงมา มามา มามามา มามามาลงมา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 นี่เร็วจะเดินเป็นไหมนี่เดินไปเลย <laughs> เอ้าเดินไปไหนนั่นมาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้ตอนนี้โอเป็นคนดึงแล้วตอนนี้ <laughs> โอบุญเป็นคนดึงแล้วเอาไปไหนนั่นมานี่เร็ว เดินจะเดินเป็นหรือเปล่า จะเดินเป็นหรือเปล่าคุณแม่มือใหม่ นี่เฮ้ยมาเร็วมาเร็วโอบมา มาโอบมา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 พาแม่มาเร็ว มาจูงแม่มาลูก <laughs> เอามาแล้วนักเรียนของเรามามาเฮ้ย เฮ้ยมาพี่ไป ไปมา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  มาแล้ว มามาลงมา มาเลยมามา เดินมามาพี่มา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  มาลูกมา มาโอ้เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเราไปลูกไป นี่เราต้องเดินให้ได้อย่างนี้นะครับผม เดินให้ได้อย่างนี้นะครับผม อบบุญก็เดินคู่อย่างนี้ เดี๋ยวตอนแรกเราต้องจูงน้องก่อนนะครับผมจูงน้องก่อน จูงน้องก่อนแบบนี้ เอาโอบเดิน โอบเดินแล้ว พาแม่ไปพาแม่ไป <laughs> โอ้เก่งแต่บักหลาโอ้บักหลาก็เก่งแต่มามา มาลูกมา หาวดองดองหาวดองดองเลยบักหลาหาวดองดอง โอ้โหฝึกเป็นรถพ่วงเอา ไปไปลูกไปไปไปเดินเลยจะได้เก่งๆเร็ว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 จะได้ไปเที่ยวนอกบ้านเร็ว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  เร็ว เร็วถ้าเดินเก่งนี่จะพาไปเที่ยวอันนั้นเลยบักละ เนาะ ถ้าเดินเก่งนี่จะพาไปเที่ยวน้ำมูลเลยลูก พาไปเที่ยวน้ำมูลเลยมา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 เต้นมา มาเร็ว <laughs> เอ้าเดินมาละละควงไว้ทำไมลูกควงไว้ควางไว้ทำไม <laughs> นี่ควงไว้ <laughs> มาเร็วเร็วมามาไปลูกไปไป โอ้เริ่มเป็นแล้วเริ่มจะดันลูกได้แล้วนะครับผมตอนนี้มามาลูกมา มาเต้นมา มามา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา มามามา ดันมาดันมาลูกมา มาโอบโอบโอบมาเร็วโอบมาเร็วไปโอบไป ไปลูกไปโอบไป เก่งแล้วเก่งแล้วไปไปไปด็อกเด็ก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 หัดเป็นลูกพ่วงแล้ว <laughs> หัดเป็นลูกพ่วงหัดเป็นลูกพ่วงไปโอ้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 เก่งโอ้อาลาเก่งที่สุดแล้วอาลาเก่งที่สุดแล้ว โอ้เก่งจังเลยเด็กน้อยวัย1 เดือนกับ27 วันนะครับผม เก่งมากเลยตอนนี้มามามาเดินได้กี่รอบแล้วนี่ไปไป2 รอบเองมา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  มาเร็วมาเร็วมา มามาลงมา <laughs> เร็วเร็วโอ้โหนักเรียนเราไม่เดินแล้วตอนนี้ นักเรียนเราไม่เดินแล้วมาโอ้มาหาพ่อมาเร็วเร็วมาเร็ว โอ้โห นักเรียนเราไม่เดินแล้วตอนนี้ โอ้อ้าวจอดทำไมลูกมามามาได้ไหม มาเร็วเร็ว มา มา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 เก่งเลยแล้วเก่งเลยแล้ว ดูอบอุ่นโอ้ยดูนักเรียนเราตอนนี้ โอ้โห โอ้กอดไว้กอดไว้ ไปเดี๋ยวเราต้องจูงก่อน ก่อนถึงจะเก่งนะครับผมต้องจูงก่อนไปปะกละไปเร็วเร็ว มามาปะกละมา มาเตยเดิน เฮ้ยลูกเดินเร็วเร็วเร็ว เดินเร็ว เดิน เร็วเก่งเก่งแล้วเก่งแล้วเร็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 วมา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 เร็วมา มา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 เก่งแล้วเร็ว มามามา เออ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 มามาแล้วมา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  มามาเออมาแล้วมามาเออมาลูกมา เออ เออ เอาโอ้ขวางไว้ทำไมโอบขวางเดินไม่ได้เลยทีนี้โอ้เดินไม่ได้เลยทีมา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  เออมาเตมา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 เออมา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  มาแล้วพี่ทำไมไม่เดิน เอาไม่เดินแล้วตอนนี้พี่จะเดินไปทางไหนมามามา มามาเออมา มาแล้วมา มาขี่มาเออมามามาแล้วเออมาแล้ว มามาโอ้โหเด็กนักเรียนเราตอนนี้ไม่เดินแล้วนะครับผมโอ้โหไม่เดินแล้วเอาไหนโอบบุญตั้งใจเรียนไหมลูกโอ้โอบบุญอยากเดินแต่แม่ใบเตยไม่ไป โอ้โหแม่ใบเตยไม่ไปแล้วตอนนี้เอา นักเรียนเราเอา นะ นี่ต้องใช้อะไรเนาะนักเรียนเราถึงจะเดินเนี่ยมามาเออมามาเออมามาเออมามาลูกมาเออเออมาเร็วมาเร็วเออเก่งแล้วมามามา มาแล้วเก่งแล้วมามามา เออมามามากินมามา มาเออเออ เดินแล้วเออเดินมาเดินมา เออเดินแล้ว นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม การที่เราพ่วงแม่ลูกแล้วนะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมแต่ว่าเราต้องคอยระวังนะครับผมเวลา โอบุญ มุดเข้าใต้ท้องนี้นะครับผมเวลาน้องมุดใต้ท้องนี้ต้องให้ระวังนะครับผมคือ เราจะแบบผูกยาวไม่ได้นะครับผมผูกยาว ถ้าน้องมุดไปแล้วก็เกิดจะอันตรายนะครับผมเราต้องเตรียม มีดไว้ด้วยนะครับผมเผื่อน้อง มุดเข้าไปเผื่อตกใจเราจะได้ตัดเชือกออกนะครับผม เผื่อติดเผื่ออะไรเนาะนะครับผม ไม่งั้นเราก็จะมากระตุกเชือกตรงนี้ พอกระตุกหลุดปั๊บก็ ให้น้องวิ่งไปเลย <laughs> เผื่อเกิดเหตุการณ์ แบบไม่คาดฝันกลัวน้อง เห็นวัวเดินผ่านมาพอดีเนาะนะครับผมตกใจวิ่ง ก็จะเกิดอันตรายได้นะครับผม เราต้องพกมีดไว้ด้วยเตรียมตัดเชือกนะครับผมหรือว่า เราต้องไว้นิดนึงต้องกระตุกเชือกแต่อันนี้น้องพานผูกไม่ค่อยดีนะครับผมผูกไว้เฉยๆ ผูกแบบโบไว้เฉยๆเนาะผูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ก็เราไม่ได้ออกนอกบ้านเนาะนะครับผมถ้าออกนอกบ้าน ก็จะผูกแน่นหนาอีกแน่นหนากว่านี้อีกนะครับผม safety กว่านี้อีกนะครับผม เยอะเลยนะครับผม <laughs> เป็นยังไงนักเรียนเราสู้ไหม ไปต่อบ่ ไปต่อบ่ <laughs> ไปต่อไหมครับนักเรียนเรา ไปต่อบ่พวกเรา นักเรียนเรา พร้อมที่จะเดินอีกไหมนักเรียนเรา พร้อมที่จะเดินอีกหรือเปล่า เมื่อยแล้วบ่เมื่อยแล้วบ่ สีไปต่อหรือว่าสีพ่อซ้ำนี่บักล่ะสีไปต่อหรือสีพ่อซ้ำนี่ เมื่อยหรือยังโอ้โหนักเรียน เราเมื่อยหรือยังนี่ <laughs> เริ่มย้อยเริ่มย้อย <laughs> โอ้โหเริ่มย้อยเริ่มย้อย มา มาเร็วไปไหนน่ะ จะไปทางไหนน่ะ จะไปทางไหนน่ะ โอ้วันนี้นักอบทำไมนิ่งจังเลยนิ่งมากนะครับผมนิ่งมากเลย อันนี้ขนาดพ่วงเชือกครั้งแรกนะครับผม ยังนิ่งขนาดนี้นะครับผม โอ้ถือว่านิ่งมากๆเลย ถือว่านิ่งมากๆเลยนะครับผมธรรมดานี่ก็ จะมุดซ้ายมุดขวานะครับผมมุดซ้ายมุดขวาแล้ว แต่อันนี้ถือว่านิ่งมากๆนะครับผม จูงแม่ไปแล้วตอนนี้15 เมตรไปใส่ เฮ้ยถอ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 ย ถอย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  จะพาแม่ไปไหนดีโอบุญ <laughs> มาเฝ้าหน้าประตูแล้วโอบุญอยากไปเที่ยวข้างนอกแล้วตอนนี้ยังไม่เก่งเลยโอบุญให้เก่งกว่านี้ก่อนเฮ้ยพระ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 ขยะขยะเฮ้ยขยะทิ้งเลย ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย ถอย ถอย มามาถอยมา ถอยมาถอย ถอยมา นั่นดึงขยะมากินแล้วตอนนี้ ดึงขยะมากินแล้วตอนนี้ นั่นได้อะไรกินน่ะได้เปลือกอ้อย <laughs> อ๋อได้เปลือกอ้อยนะครับผม วันนี้เราเรียนแค่นี้พอนะครับผม วันนี้เราเรียนแค่นี้พอถือว่าเก่งมากๆเลยอบบุญนิ่งมากเลยเอาแยงอ้อยแม่กินแล้วบ่ดิฮะบักลา <laughs> กินไหนบ่นั่นฮะโอบ กินไหนบักลาเนี่ยโอ้แย่ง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 เปลือกอ้อยแม่กินแล้วตอนนี้ โอ้โห วันนี้เราเรียนแค่นี้พอวันนี้เป็นวันแรกแล้วนะครับผม ถือว่านักเรียนเราเก่งมากๆเลยนะครับผม <laughs> ขยันเดินมากๆเลยนักเรียนเรานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม